สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ผมอยู่กับ Victorinox รุ่น Spartan Lite มากับประกับสีโปร่งใสสีแดงนะครับ ตัวนี้ฮิตมากที่ต่างประเทศนะครับ ฝรั่งชอบเพราะว่ามันบางมันใส่กระเป๋ากางเกงได้จริง แล้วก็เป็นมีดที่คนชอบพกติดตัวกัน เพราะอะไรมาดูเครื่องมือที่ให้มาครับ เครื่องมือ main หลักส่วนใหญ่จะเหมือนกับ Spartan เลยนะฮะมาดูกันครับมีมีดสั้นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีมีดยาว อันนี้เป็นแบบ Basic Tool ของ Victorinox รุ่น เก้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มากับหัวนี่ฮะ ที่เปิดกระป๋องทุกคนนะหลังๆไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ก็ยังถือว่ามีประโยชน์อยู่นะ เอาไป ดี ไอ วาย ทำเตาแก๊สแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ด้านบนเป็นหัวตรงเนี้ยหัววิเศษนะฮะ เอาไปไขสกรูหัวแฉกได้นะครับ บางทีถ้าหากว่าเราไปเจอสกรูหัวแฉกพวกตามเคส พี ซี ตามโต๊ะตามอะไรที่ขามันเริ่มหลวมเนี้ยเอาตัวเนี้ยลองอัดอัดขันขันได้อยู่นะฮะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่เปิดขวดครับทุกคน อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่หลาย ๆ คนใช้บ่อยนะฮะ แล้วก็ด้านบนเป็นไขควงหัวแบนครับทุกคน และเหมือนเดิมฮะ เจอโต๊ะ เจอตู้ เจอเก้าอี้หลวม ลองไขๆอัด ๆ ดู อาจจะหัวเหมาะกันนะฮะ ไขได้ก็เป็นได้นะครับ มาดูตัวฮีโร่ของ Spartan Lite นะครับ รุ่นนี้ชื่อ Spartan Lite เพราะว่ามีหลอดไฟฉายให้มาด้วยนะครับ จะเปิดแบบกดลงไปนะครับ กดแล้วติดปล่อยแล้วดับก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟสตูดิโอให้เห็นความสว่างนะฮะ กดเปิดปล่อยดับนะครับ หรือว่าจะเลื่อนถอยลงมาเพื่อเปิดค้างตลอดเวลาก็ทำได้สำหรับความสว่างนี่บอกเลยว่าพอๆกับพวกเทียนพรรษานะครับ ความสว่างจะประมาณเทียนพรรษาคือเป็นแสงที่มันแบบพอใช้งานได้ไม่รบกวนคนอื่นนะฮะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ฝรั่งชอบ แล้วตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น housing ไฟฉายสีเทานะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นเขาเรียกอะไรปีเก่านะฮะ เป็นรุ่นปีเก่าแล้วถ้าเป็นใครที่ได้ตัวที่ไม่มีสลักตรงนี้นะครับ หรือว่าได้เป็น housing ใสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวรุ่นใหม่กว่าแล้วมันจะสว่างกว่าด้วยนะครับ ใครมีของก็ลองเปิดลองเทียบกันดูได้เลยนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยชาร์จถ่านไม่ได้ เปลี่ยนถ่านได้โดยการแบบหาเข็มงัดเข้าไปนะครับ เปิดออกมาเป็นถ่านกระดุมสองอัน เดี๋ยวผมจะลองงัดให้ดูนะครับ ว่าใช้ถ่านไซส์อะไรนะครับ ต้องใจเย็นๆและเบามือนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ มองเห็นข้างในกันแล้วนะ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ มากระถ่านไซส์ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ ขนาด สามโวลต์ สองก้อนนะครับ ที่ฝาของเขาก็จะมีเนี่ย มีเหล็กแบบนี้ให้มาด้วยนะครับ ใครที่บางคนไอ้เหล็กตัวนี้หลุดหายเขาก็โมหาพวกอะไรเข็มเหล็กเข็มโลหะสายฟงสายไฟมาโมใส่ตรงนี้แทนได้นะสำหรับบางคนที่หลุดหาย ผมเห็นเขามีโมกันด้วยนะครับ วิธีใส่ถ่านเปลี่ยนถ่านเสร็จก็แปะกลับไปง่ายๆ แบบนี้ครับผม ปึ๊บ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 กดแรงๆให้แน่นนะครับ แล้วก็ปิดกลับไป เพราะฉะนั้นถ้าระบบฝาปิดแบบนี้เราค่อนข้างต้องระวังเรื่องน้ำเข้านิดหนึ่งนะ เออ แต่ว่าคนอื่นเขาใช้งานเขาใช้งานกันลุยๆ ก็ไม่ค่อยมีใครเจอปัญหานะ เพราะว่ามันเหมือนว่ามันถอดมามันโมอะไหล่มันเปลี่ยนอะไหล่มันเช็ดมันล้างมันทำความสะอาดง่าย แต่ว่าไม่ทำตกน้ำหรือจมน้ำน่าจะดีที่สุดนะครับ อีกอันนึงเป็นเครื่องมือที่ฝรั่งชอบอีกแล้วฮะ ตัวนี้เป็นไขควงหัวแฉกเนี่ยมันล็อกแบบตัว L ก็ได้นะครับ ไขแบบทางนี้เอา torque ก็ได้ หรือว่าจะเลื่อนออกมาสุดนะฮะ แล้วก็ไขแบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามุมลึกพวกจอยเกม stick พวกอะไรที่มันแบบต้องเข้าช่องลึกๆอะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานได้ดีกว่าไอตัวนี้ที่มันแถมมากับตัวคลาสสิกอะนะ ไอนี่มันก็จะเข้าซอกลึกๆอะไรได้ดีกว่า แล้วก็จับถนัดกว่าด้วยนะครับ เออ ไอตัวไขควงหัวแบนก็ทำได้นะ ไอล็อกตัวเนี่ย ล็อกตัว L เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมีสองกึกนะครับ นะเขาเป็นกึก แล้วก็ไขตรงก็ได้ ไขตัว L ก็ได้นะครับ ก็ถนัดมาก อุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็จะมากับตัวเข็มนี้นะครับ ตัวแหนบนะครับ ตรงนี้เป็นแหนบใช้ดีมากเลย ใช้เวลาสถานการณ์แบบเสี้ยนตำหรือว่าแกะแคะแมลงอะไรก็เหมาะนะครับ ด้านหลังมากับไม้จิ้มฟันคลาสสิกเลยตัวนี้ บางคนก็ไปเปลี่ยนเป็นแท่งแมกนีเซียมจุดไฟอันเกือบพันนะ ผมก็ใช้แบบเดิมๆไปก่อนนะครับ ตรงจุกไวน์นะครับ ก็สามารถแกะออกมาหมุนออกมาใช้เป็นไขควงไขขาแว่นได้ ตัวนี้ก็แถมมากับ ตัวมีดเดิมๆเลย แล้วตรงนี้ไม่มีช่องใส่เข็มหมุดนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อไปกันนะครับ ด้านล่างมากับ ตัวที่เจาะรูนะครับ ตัวนี้ใช้เจาะรูเข็มขัดได้ แล้วก็ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรเย็บหนังนะครับ ใส่ด้ายลงไปแล้วก็เย็บหนังผูกปมผูกปมนะฮะ ผม <laughs> ก็ สมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนเขาพกกระเป๋าพกกระสอบกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ตัวเนี้ยเวลากระเป๋าขาดกระสอบขาดใช้ตัวเนี้ยซ่อมแซมได้หน้างานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมดูกันแล้วชอบไม่ชอบ จุดไหนยังไงพิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะครับ และสำหรับใครที่ชอบดู gadget ดีๆโดนๆฝากกดใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ จัดไป